สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยนะคะ ก็อยู่กับเจ้า Everest นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Titanium Plus นะคะขับเคลื่อน4ล้อมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบ 10 สปีดเลย ราคาจะจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,897,000 นะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะแบบ 2.0 เทอร์โบคู่นะคะ แรงม้า 210 แรงบิด 500 นิวตันเมตรค่ะ วันนี้นะคะ ตัวรถวันนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็พร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตกระจังหน้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ชุดแต่งเป็นยังไงน้องพลอยพามาชมกันค่ะ นี่เลยสำหรับกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนมานะคะ ชุดแต่งเราจะเป็นชุด Victor นะคะ กระจังหน้าของเจ้า Victor นั่นเองค่ะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟที่กระจัง 3 ดวงแบบนี้ค่ะสำหรับรุ่นตัว Titanium Plus นะคะ เราจะมีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้นะคะ กล้องทางด้านหน้าก็จะอยู่ทางฝั่งนี้เลยนะคะ แต่ทางด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของเจ้า Victor นะคะ ตัวนี้เราครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะ ก็จะมีเว้นในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หน้าเราก็ให้มาถึง 6 จุดเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีห่วงลากจูงทางด้านล่างนะคะ เจ้าสเกิร์ตอันนี้ก็เว้นในส่วนของห่วงลากจูงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูที่ด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อขนาด 4 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นลายนูนนิดนึงนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ 3 นิ้ว 4 นิ้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแบบเท่ๆหน่อยนะคะ จะเป็น4 นิ้วแบบนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ อันนี้เราให้เป็นขอบ 20 เลยนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ จะเป็นของ g a s X นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางจะเป็นของ Sumac นะคะ ขนาดอยู่ที่ 275/55 ขอบ 20 ค่ะ มาแบบดุดันแบบนี้นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ยาง AT นั่นเองค่ะ นี่เลยมาให้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวหูกระจกเขาก็จะมีตัว blind spot นะคะ มาให้ถ้ามีรถเข้ามาทางด้านหลังตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ ขึ้นสีส้มให้ทาง มุมของหูกระจกตัวนี้นะคะ เวลาเราเปลี่ยนเลนเราก็จะมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะสำหรับตัว blind spot มีกล้องข้างๆนะคะ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้พร้อมเลย รุ่นนี้เดิมๆของเขาก็จะมีบันไดข้างมาให้แล้วนะคะ กับราวหลังคาที่มาจากโรงงานนะคะ ที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดนั่นเองค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันนะคะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ต้องบอกว่าไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานก็สวยมากแล้วนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นขีดๆมาให้แบบนี้นะคะ เป็นไฟแบบมัสแตงนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านทางด้านนี้นะคะ จะมีอะคริลิกนะคะคำว่า Everest อยู่ทางด้านในนั่นเองค่ะ แต่งนะคะที่เราใส่เพิ่มเติมทางด้านท้ายก็จะเป็นชุดของ Victor นะคะ นี่เลย จะครอบเข้าไปทั้งชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีท่อแบบนี้ให้ทั้งสองข้างนะคะทำให้ด้านหลังนะคะ ดูมีความสวยงามมากขึ้นค่ะมาให้แบบนี้เลย พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังเช่นเดียวกันนะคะ ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะนี่เลยแค่กดปุ่มนะคะ ก็เปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายค่ะ สำหรับเบาะแถว3นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ สามารถกดปุ่มนะคะ ปรับเบาะขึ้นลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยปรับเบาะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราใช้วิธีการกดปุ่มนะคะ เบาะก็จะขึ้นลงแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกสบายเลย นี่ค่ะแค่เรากดปุ่มแค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูแถว2กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารแถว2นะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะจะแบ่งเป็น1ที่นั่งกับ2ที่นั่งในการปรับนะคะ สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะคะ ก็จะมีสลักอยู่ทางข้างใต้นะคะนี่เลยกดแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเอนเบาะก็ได้นะคะนี่ค่ะเรากดสลักตรงนี้ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ดันได้เลย หรือว่าจะพับเรียบนะคะ ดึงสลักทางด้านนี้นะคะ ก็พับเรียบได้ทั้งแถว2แถว3นะคะ นี่เลย สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีที่ปรับลมแอร์ทางด้านแถว2ให้นะคะ จะเป็นลมแอร์สำหรับแถว2แถว3แต่ว่าอุณหภูมินะคะ จะเชื่อมกับฝั่งคนขับนะคะ ทางด้านคู่หน้าจะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ จะมีที่เสียบ Type A Type C นะคะ แล้วก็เป็นปลั๊กสามตาให้ด้วยสำหรับด้านบนก็จะมี moonroof ให้ด้วยนะคะ เป็นหลังคาแก้วแบบนี้เลย สำหรับตัวกระจกนะคะ จะสามารถเปิดได้ถึงขีดดำตรงนี้นะคะ แล้วก็ม่านสีดำปิดนะคะ จะสามารถปิดได้สุดเลย ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ กดปุ่มเปิดปิดได้เลยค่ะ ใช้งานง่าย ๆ เลย เดี๋ยวน้องพลอยพาไปดูแถวหน้ากันค่ะ ทางด้านเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ เลื่อนหน้าถอยหลังยกเบาะขึ้นลงเอนเบาะนะคะ แล้วก็จะมีที่ดันหลังตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ จะเหมือนกันทั้งคู่เลย ในส่วนของภายในนะคะ ทางด้านจอกลางค่ะ จะมีขนาด 12 นิ้วนะคะ เป็นทัชสกรีนสีค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยไม่ต้องเสียบสายนะคะตั้งจอนะคะก็จะมี Wireless Charger มาให้นะคะ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบสาย แล้วก็จะมีที่เสียบ USB Type A กับ Type C มาให้ทางด้านข้างๆค่ะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะแบบ 10 สปีดเลย ตัวนี้นะคะก็จะตัดรอบเร็วนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วย ในส่วนของเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ กดลงนะคะ เหมือนเอาเบรกมือลงแล้วก็ยกขึ้นเหมือนเอาเบรกมือขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ two high four high four low มาด้วยนะคะสำหรับ two high กับ four high กดได้เลยขณะขับขี่แต่ว่า four low ต้องเข้าเกียร์ N ก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีการปรับโหมดการขับขี่ด้วยนะคะ จะใช้วิธีการหมุนตรงนี้นั่นเองค่ะ ก็โหมดการขับขี่จะขึ้นที่หน้าจอที่หลังพวงมาลัยนะคะ จะมีตัวจอดอัตโนมัติให้ด้วย จะมีตัวถอยจอดอัตโนมัตินะคะ มีจอดเทียบข้างถอยจอดเข้าซอง มีการลดพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็จะมีโหมดออฟโรดให้ด้วย มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางเลย ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Push Start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ที่ทางฝั่งขวาได้เลยนะคะสำหรับฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ ทางฝั่งขวาจะเป็นปรับที่จอหลังพวงมาลัยนะคะ มีเลื่อนเพลง แล้วก็รับสายวางสายที่ทางด้านนี้ได้เลย ในส่วนของทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะคะ มีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย สำหรับตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถตั้งค่าความเร็วของรถได้นะคะ แล้วก็คันนี้จะชะลอตามคันหน้านะคะ แล้วก็เพิ่มความเร็วตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Everest Titanium Plus ขับ 4 คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ แถมชุดแต่งแบบนี้ให้รอบคันเลยค่ะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย